สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ยายจะพามา ผัดหน่อไม้เหลืองนะคะ ก็มีพริกแกงหน่อไม้เหลืองหมู น้ำตาล ซอสซีอิ๊ว น้ำปลาซีอิ๊วน้ำตาล แล้วก็ใบโหระพา มาดูวิธีทำกันค่ะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกแกง ตามชอบเลยนะคะตาม ชอบเลยถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย อันนี้ยายใส่ตามไอ้นี่ตามวัตถุดิบที่ยายมีนะ หน่อไม้มันก็มีไม่มากเท่าไหร่ ผัดพริกให้หอม พริกที่ยายใส่นี่ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะ หมูหอมเลยนะเพื่อนๆยายก็จะใส่หมูนะใส่หมูลงไป ใส่หมูผัดไปกับพริกแกงมันจะได้ดับคาวหมู มันจะได้หอมหอม ประมาณนี้ก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปแล้วก็รอให้เดือด ยายยังจะ <coughs> ยังไม่คนนะเดี๋ยวให้มันเดือดก่อน นี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะเพื่อนๆ หอมน่ากิน ยายก็จะเพิ่มน้ำอีกหน่อยนะเพิ่มน้ำอีกหน่อย เพราะว่า หน่อไม้อันเนี้ยหน่อไม้เหลืองเนี่ย มันเป็นหน่อไม้ที่ค่อนข้างจืด เราก็ใส่น้ำเยอะๆเดี๋ยวพอปรุงเสร็จเราเอาเนี่ย ไปผัดใส่เสร็จ เราก็ ตั้งเคี่ยวสักพักเพื่อให้รสชาติมันเข้าเนื้อหน่อไม้ เอาละ ยายจะปรุงแล้วนะ ของยายก็คือ เกลือ ยายก็ใส่เกลือไปแล้วนะ ใส่น้ำปลา ใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ชูรส ทุกอย่างนะเพื่อนๆ อาหารทุกอย่างที่เราทำนะ ถ้าเรารู้รสชาติหลักมันคือยังไง เราก็ปรุงตามนั้นเลย ตามที่เราชอบเลย อย่างผัดนี่ก็เค็มหวานนิดๆ ถ้าเปรี้ยวหวานก็จะมีเปรี้ยวหวานมันเค็ม รสชาติได้ตามที่ยายต้องการแล้วนะ ยายก็จะใส่ผักกาด หน่อไม้ลงไป ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วยายก็จะเคี่ยว จะตั้งให้เดือดไปเรื่อยๆ มันจะได้ รสชาติน้ำแกงมันจะได้เข้าไปในเนื้อ หน่อไม้จะได้อร่อย เพราะหน่อไม้อันนี้มันจะจืด เดี๋ยวยายขอเค็มอีกนิดนึง ทุกอย่างยายจะค่อยๆใส่นะ เพราะว่า มัน ขาดอะไรเราก็ค่อยๆใส่ ถ้าเราใส่ พรวดพลาดพรวดพลาดลงไปเลยอะ ถ้ามันเค็มหรือมันหวานเกินไปมันแก้ยาก เพื่อนๆทุกคนตอนนี้ ยายยังไม่ผ่านกฎที่3เลยนะ ฝากเพื่อนๆกดดูกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ นะ แล้วยายก็นะเพื่อนๆทุกคนยายไม่ลืมถ้าเข้ามายายก็จะกลับไปทุกคนนะ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้ายายเจอ YouTube ที่เขาเพิ่งเริ่มทำช่องใหม่ๆอ่ะ ยายชอบเข้าไปช่วยสนับสนุนเขานะ เราก็นึกถึงตอนที่เราทำใหม่ๆอ่ะ เราก็ต้องการคนสนับสนุนเนาะ ส่วนเพื่อนๆที่ ติดตามยายแล้วนะ ยายก็จะกดดูให้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไปไม่ครบคน เพราะว่า ยายไม่ได้ดูแป๊บๆผ่านแล้วไปนะ ยายดูอย่างต่ำเลยอ่ะ 3 นาทีขึ้น พอรู้ว่าถ้าไม่ถึง3 นาทีอ่ะ เพื่อนๆอ่ะ ก็อาจจะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นยายอ่ะ 3 ขึ้น หรือไม่ก็ จบเลย แล้วแต่เวลาที่ยายมี อันนี้ก็เริ่มจะแห้งแล้วนะ แต่ยังไงยายก็ไม่ทิ้งช่องยายนะ ยายก็จะทำของยายไปเรื่อยๆ ฝากเพื่อนๆสนับสนุนยายด้วย ทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆ มันก็เป็นความสุขอีกแบบนึง ได้แบ่งปันในสิ่งที่เราถนัดนะ ยายถนัดทำกับข้าวยายก็แบ่งปันเรื่องทำกับข้าว ใครอยากกินอะไรดูอะไร ถ้ามีอยู่ในคลิปอะทำตามยายได้เลย ส่วนรสชาติปรับเปลี่ยนเอาตามที่เราชอบ อันนี้นะ ผัดอันนี้นะเพื่อนๆนะ สมมุติว่ามาผัดปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนอยากกินแกงเป็นแกงกะทิปุ๊บ เพื่อนๆเอากะทิมาใส่เลย ใส่ตอนนี้เลยได้เลย แต่รสชาติมันก็ถ้าเอากะทิลงไปใช่ไหมมันก็จะหวานกะทิแล้วก็ เราก็จะปรับปรุงพวกเค็มเค็มอะไรพวกนี้เพิ่มไป ให้มันพอดี เนี่ยอาหารไทยไม่ยากถ้ารู้จักดัดแปลง แค่ผัดเนี่ยแค่ยายผัด หน่อไม้เหลืองเนี่ย ยายสามารถแปลงเป็นแกงกะทิหน่อไม้เหลืองได้ด้วยการซื้อกะทิมาใส่ เท่านั้นเอง และก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบ อันนี้ผัดน้ำแห้งแล้วนะเพื่อนๆ ยายก็จะใส่ใบโหระพาแล้วนะ พวกแกงหน่อไม้แกงกะทิหน่อไม้ผัดหน่อไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนชอบนะ น้อยคนนะที่ไม่ชอบอ่ะ เนี่ยพอใส่แล้วเราก็รีบนะรีบผัดให้มันโดนความร้อนทั่วๆนะใบโหระพาเนี่ย มันจะได้ไม่ดำ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ยายก็ดับไฟแล้วนะเพื่อนๆยายก็ดับไฟแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัด หน่อไม้เหลืองของยายน่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ